โหลดนานๆคือโหลดนานๆผมจะเฮ้ยมันได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะเฮ้ยเอ้ยไม่ได้คุณผู้ชมคือแบบ
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กทาวเกรนทุกคนนะครับมาอยู่ผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กิจกรรมเยี่ยมชมวันนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่ชมเติมเพชรได้เพชรผู้ชมครับโอ้โหผู้ชมแล้วก็มีชุดในตำนานมาแล้วผู้ชมของแรมเพจนะครับผู้ชมโอ้ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ผู้ชมผมจะมารีวิวกิจกรรมกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะจะมาลุ้นเพชรด้วยผู้ชมลุ้นส่วนลดเพชรเผื่อจะได้เยอะๆผู้ชมครับก็เดี๋ยวไปเติมเพชรแล้วไปสุ่มกิจกรรมกัน และก็นะครับผู้ชมครับก็ อะไรไม่รู้จำไม่ได้ผู้ชมมีกิจกรรมล็อกอินสำหรับสายฟรีด้วยก่อนว่าไปดูคลิปกันเลยผู้ชม โอเคผู้ชมเริ่มแรกไปล็อกอินกันก่อนดีกว่าผู้ชมนี่ แรมเพจมาถึงวันนี้ผู้ชมเข้ามาถึงล็อกอินรับกระเป๋าฟรีผู้ชมนี้ ก็อย่าลืมล็อกอินผู้ชมครับใครที่อันนี้ผมยังไม่เล่นเลยผมต้องเล่นนะพรุ่งนี้ผู้ชมครับก็ใครที่อยากได้กระเป๋าฟรีก็อย่าลืมล็อกอินผู้ชมแล้วก็ กิจกรรมตามเพื่อนกลับมาผมว่าผมไม่เห็นกิจกรรมตามเพื่อนกลับมาผู้ชมดูวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบห้าผู้ชมวันนี้ดิ วันนี้มีกิจกรรมตามเพื่อนกลับมาผู้ชมไหนว่าภารกิจตามเพื่อนมารวมพลฮีโร่เนี่ยเจอแล้วผู้ชมเออไม่มีใครใส่ให้เลยผู้ชมโอ้โห สุดใจผู้ชมครับนี่กิจกรรมนี้ผู้ชมก็คือเป็นกิจกรรมตามเพื่อนกลับมาผู้ชมก็คือตามเพื่อนกลับรับไอเทมฟรีตอนนี้มีคนใส่ให้ผมแล้วสองคนผู้ชมก็ขอบคุณคนที่ใส่ให้มากผู้ชมครับก็กิจกรรมนี้ผู้ชมครับเพียงแค่เราใส่ถ้าเกิดเรามี ไอ ดี ที่ไม่เล่นนานผู้ชมแล้วก็เอามาใส่ผู้ชม ยู ไอ ดี ของคนที่เรารู้จักผู้ชมหรือ ไอ ดี ใครก็ได้ผู้ชมลงไปหรือถ้าเกิดไม่มี ไอ ดี ใครก็ใส่ ไอ ดี พี่ก็ได้ผู้ชมครับตอนนี้มีคนใส่พี่ขาดอีกห้าคนผู้ชมโห เอาเยอะผู้ชม ก็เมื่อมีคนใส่ ไอ ดี ให้เราผู้ชมเราก็จะได้ผู้ชมถ้ามีคนใส่ให้เราสามคนเราก็จะได้สองคนนี้ผู้ชมได้กล่องเนี้ยกล่องสุ่มเพชรผู้ชมสามกล่องผู้ชมแล้วก็ได้ตั๋วด้วยผู้ชมครับแต่ถ้าเกิดมีใส่ให้เราคนหนึ่งเราก็ได้แน่นอนผู้ชมนี่ก็คือ กล่องตายผู้ชมครับแล้วก็ได้เป็นกล่องนี่หนึ่งกล่องผู้ชมถามว่าเออพี่ครับถ้าเกิดเป็น ไอ ดี ของคนที่ไม่ได้เข้าเล่นนานเนี่ยถ้าเกิดเขาเป็นคนใส่ให้เราเขาจะได้เท่าไหร่อันนี้ผู้ชมพี่พาไปดูผู้ชมเดี๋ยวพี่พาไปสุ่มเพชรผู้ชมครับก็ไปดูเลยผู้ชมเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ของคนที่ไม่เล่นนานผู้ชมผมนี่เพราะว่าผมมี ไอ ดี ไก่อยู่ผู้ชมผมพาไปเข้า ไอ ดี ไก่ผู้ชมก็เดี๋ยวขอตัดภาพไปที่ ไอ ดี ไก่เลยกันนะครับตัดไปโชว์โอเคผู้ชมครับคราวนี้น่าจะเป็นรหัสที่ผมไม่เล่นนานจริงๆแล้วผู้ชมก็คือแบบไปรหัสนั้นแล้วมันคือแบบ เหมือนกันนี่โอ้โหขึ้นอย่างนี้แสดงว่ารหัสนี้ไม่เล่นนานจริงผู้ชมเป็นรหัสไก่ที่ใช้ได้แน่ผู้ชมเดี๋ยวกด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 ข้ามผู้ชม โอ้ยไม่หยุดเลยผู้ชมครับ สวมใส่ไปอันนี้คือไม่เล่นนานแน่ๆผู้ชมเพราะผมแทบจะไม่ได้เข้ารหัสนี้ผู้ชมมาถึงก็เอ้ยอย่าเพิ่งล็อกอิน เกือบไปแล้วผู้ชมเพื่อเพื่อผมไม่แน่ใจว่าเพราะผมล็อกอินหรือเปล่ามันเลยไม่ได้ผู้ชมเข้าไปกิจกรรมนี้ก่อนเลยแล้วค่อยมาล็อกอินผู้ชมครับไม่งั้นเดี๋ยว ขึ้นแบบเมื่อกี้นี่ผู้ชม ได้จริงด้วยผู้ชมครับก็คือนี่คือรหัสที่ไม่เล่นนานผู้ชมเห็นปะถ้าเกิดเราเป็นรหัสไก่ผู้ชมหรือเป็นรหัสที่เราไม่เล่นนานเราจะได้เจ็ดกล่องผู้ชมแล้วก็ได้ตั๋วสามใบผู้ชมแค่ใส่ ไอ ดี ใครก็ได้หนึ่งคนที่เขาเล่นอยู่ผู้ชมผมก็จะใส่ ไอ ดี ผมไปผู้ชมก็ห้าสี่ศูนย์เจ็ดเก้าหก อะไรวะห้าสี่ศูนย์เจ็ดเก้าหก ใช่ป่ะห้าสี่ศูนย์เจ็ด เก้าหก ห้าหนึ่งหก จำรหัสตัวเองไม่ได้ เฮ้ยใช่ป่ะวะ ไม่แน่ผู้ชมเดี๋ยวขอไปดูก่อน คือแบบไม่เล่นนานถึงขนาดจำรหัสตัวเองไม่ได้แล้วผู้ชมคือแบบเกินไปคือแบบผม ผมถึงก็จำรหัสตัวเองไม่ได้เลยเนี่ย ทำไมผมเป็นคนอย่างนี้ ไหนเอ่ย นี่ปะตัวหลักผม น่าจะใช่ผู้ชม คือถึงก็จำรหัสตัวเองไม่ได้แล้ว ห้าสี่ศูนย์เจ็ดเก้าหกห้าหนึ่งหกจริงด้วยผู้ชมนี่ คือไม่เล่นนานจนจำรหัสตัวเองไม่ได้เออคือแบบเกินไปผู้ชมเกิน เกินจริงผมว่าเกินเลยผู้ชมครับโอเคแล้วเราก็มาวางผู้ชมนี่นี่คือรหัสผมผู้ชม ห้าสี่ศูนย์เจ็ด เก้าหกห้าหนึ่งหกผู้ชมครับก็กดนี่ครับกดไปแล้วพอกดได้แล้วเราก็สามารถรับได้เลยผู้ชมนี่รับมาตุ้มเรียบร้อยผู้ชมแต่ว่าอันนี้คือจะได้ก็ต่อเมื่อมีคนใส่ให้เราผู้ชมถ้าไม่มีคนใส่ให้เราก็จะไม่ได้ผู้ชมก็ได้กล่องมาปุ๊บกล่องจะไปอยู่ไหนพี่กล่องก็อยู่ในห้องแต่งตัวผู้ชมเข้าไปที่ห้องแต่งตัวเลยผู้ชม อันนี้มีของขวัญให้โหลดผมโหลดหมดแล้วผมกดรับได้ปะ รับตุ้มผู้ชมได้ของอยู่ก็กดรับไปผู้ชมก็คือของก็จะมาอยู่นี่ผู้ชมในห้องแต่งตัวผู้ชมตรงช่วงอื่นๆใช่อยู่อื่นผู้ชมนี่ครับได้ตั๋วไดมอนด์มาสามใบแล้วค่อยไปสุ่มนี่ผู้ชมตัวนี้มันจะมีเพชรผู้ชมมีเพชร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 อยู่ผู้ชมครับ เพชรหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเห็นเขาว่าตัวไก่มักจะออกเสมอผู้ชมเพราะฉะนั้นผมก็เลยแบบ มาเนี่ยตัวไก่จัดไปเรียบร้อยโทเค็นรัวๆผู้ชมโอ้โหโทเค็นรัวๆจบผู้ชมครับนั่นแหละประมาณนี้ผู้ชมนี่คือการแบบว่าเอานะผู้ชม ไอ ดี หลักเออเอา ไอ ดี ไก่ผู้ชมไปใส่ของ ไอ ดี หลักและ ไอ ดี หลักก็จะได้ผู้ชมส่วน ชุดในตำนานโอ้พระเจ้าอย่างสวยผู้ชมผมไปเอาตัวหลักรีวิวผู้ชมสำหรับกิจกรรมนี้ขอ ดูก่อนได้โบนัสเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โหตัวนี้แบบ โบนัสน้อยมากผู้ชมครับตัวหลักก็ได้โบนัสน้อยผู้ชมไม่เข้าใจทำไมได้น้อยจังผู้ชมเซ็งเลยผู้ชมเอ้ยตัวหลักยังไม่ได้สุ่มนะครับผู้ชม โอเคไปดูตัวหลักกันดีกว่าผู้ชมว่าตัวหลักผมจะได้เท่าไหร่ผู้ชมสำหรับโบนัสผู้ชมครับก็ไปดูตัวหลักกันเลยไปโอเคผู้ชมเราก็กลับมาที่ตัวหลักเป็นที่เรียบร้อยผู้ชมก็ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมผู้ชมว่าเป็นไงนะครับก็หลังจากที่เราเอาตัวนั้นใส่มาแล้วผู้ชมมันจะขึ้นครบสามแบบน่าจะครบสามผู้ชมเพราะว่าตัวหลักผมไม่เนี่ย คือมีคนใส่ให้แล้วหนึ่งผู้ชมก็ขอบคุณคนที่ใส่ให้ด้วยผู้ชมก็ถ้าเกิดได้เพชรมาผมไปเหล่าแจกผู้ชมเห็นปะก็ครบเป็นสามผู้ชมก็สามารถรับได้นี่ผู้ชมได้โทเค็นเอ้ยได้กล่องแล้วก็ได้เป็นตัวกล่องตายผู้ชมอย่างสวยเลยแล้วก็รับไปหนึ่งกล่องชมนี่กิจกรรมนี้เริ่มแต่วันที่ยี่สิบห้าจนถึงวันที่สามสิบนะผู้ชมครับก็คือถึงสิ้นเดือนนี้มีแค่ห้าวันเท่านั้นผู้ชมครับใครที่มีรหัสไก่ผู้ชมอย่าลืมรีบใส่กันผู้ชมครับก่อนที่มันจะหมดเขตผู้ชมเราก็ไปลุ้นเพชรตรงนี้กันก่อนดีกว่าผู้ชม โอเคมาได้กล่องมาแล้วครับผู้ชมผมก็จะทำการลุ้นเพชรทันทีผู้ชมครับไม่รีรออะไรเลยตัวหลักผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตกใจผู้ชมเห็นมันโหลดนานๆ คือโหลดนานๆผมจะเฮ้ยมันได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะเฮ้ยเอ้ยไม่ได้ผู้ชมคือแบบ เอ้ยผมตกใจ คือถ้ามันโหลดนานเนี่ยผมตกใจจริงๆผมคิดว่าเอ้ยไม่แน่มันอาจจะได้ผู้ชมแล้วก็ต่อไปก็คือ กิจกรรมนี้ผู้ชมนั่นก็คือกิจกรรมสุ่ม top up แห่งความมืดกลับมาแล้วผู้ชมสุ่มเพชรผู้ชมว่าจะได้เท่าไหร่ผู้ชมส่วนลดผู้ชมเอาขอให้ได้ เก้าสิบ เก้าสิบป่ะ โอ้โหคุณผู้ชม คือตัวหลักได้น้อยมาก คือแบบตัวไก่ไม่เท่าไหร่ตัวหลักได้โคตรน้อยคุณผู้ชมคือแบบ คือตัวไก่ได้เยอะคุณผู้ชมพอตัวหลักได้น้อยมากคุณผู้ชมโอ้โหได้น้อยชิบหายเลยคือแบบ โอ้ได้น้อยมากแต่ก็ยังดีคุณผู้ชมยังได้คุณผู้ชมแล้วรู้สึกว่ามันจะเติมเติมได้เคียงครั้งเดียวคุณผู้ชมก็จะได้แค่นั้นคุณผู้ชมได้ห้าสิบแปดจริงๆผมกะว่าถ้าได้เยอะผมจะเติมนี้คุณผู้ชมครับสามร้อยคุณผู้ชมสามร้อยสิบเพชรคุณผู้ชมแต่ว่ามันได้น้อยคุณผู้ชมเติมแค่นี้ก็พอคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมเติมเพชรก่อนนะครับ เรียบร้อยคุณผู้ชมครับเรียบร้อยเพชรขึ้นเลยคุณผู้ชมครับผมเติมแล้วก็ได้คุณผู้ชมแต่ว่าเติมได้แค่ครั้งเดียวคุณผู้ชมกิจกรรมนี้ก็คือเพิ่งจะเข้ามาเหมือนกันคุณผู้ชมโอ้ได้ได้เพชรจากตรงนี้ <laughs> น่าภูมิใจไหมเนี่ย กิจกรรมนี้เพิ่งจะเข้ามาเหมือนกันคุณผู้ชมครับถามว่ากิจกรรมนี้ไปถึงวันที่เท่าไหร่พี่อยู่ตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมคุณผู้ชมใครจะเติมวันที่หนึ่งก็ได้คุณผู้ชมก็คือว่ารอให้เงินออกก่อนก็ได้คุณผู้ชมหนึ่ง ไอ ดี เติมได้แค่หนึ่งครั้งคุณผู้ชมครับและก็คุณผู้ชมกิจกรรมที่เราต้องการจะดูจริงๆหลายคนสนใจมากเลยคือกิจกรรมนี้คุณผู้ชมหอคอยผู้กล้าแรมเพจคุณผู้ชมครับชุดในตำนานที่สามารถเปลี่ยนสีสันได้คุณผู้ชมและที่สำคัญชุดนี้นะครับความพิเศษของเขาก็คือ นอกจากเปลี่ยนสีสันแล้วมันยังมีอะไรอ่ะ เหมือนจะมีท่ามาด้วยคุณผู้ชมเหมือนชุดอื่นๆคุณผู้ชมรายละเอียดนะคุณผู้ชมหลักๆก็คือเปลี่ยนสีสันได้คุณผู้ชมนี่ แล้วก็อันนี้คืออุปกรณ์แต่งแปลงร่างคุณผู้ชมอุปกรณ์แปลงร่างคุณผู้ชมก็คือสามารถเปลี่ยนสีได้คุณผู้ชมหลักๆคุณผู้ชมก็คือสามารถเปลี่ยนสีได้ก็จะมี สีนี้อ๋อ สีผมสีตัวสามารถเปลี่ยนได้หมดคุณผู้ชมแล้วก็นะครับ ตามแรงนี่หว่านี่ก็คือจะขึ้นตามแรงคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดแรงเราสูงแล้วก็คือเราสามารถเลือกเปลี่ยนสีได้คุณผู้ชม ถึงแค่สีม่วงเหรอนี่คุณผู้ชมและก็คุณผู้ชมครับเป็นชุดที่ว่าแยกส่วนได้ส่วนตานะครับส่วนรองเท้า ส่วนเสื้อส่วนแขนส่วนผมคุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนสีได้หมดแล้วก็ท่าทางที่จะได้คุณผู้ชมนี่ ท่าทางนำอันนี้ก็คือเป็นท่าที่ว่าพอเรากดคนหนึ่งแล้วคือคนอื่นจะกดตามคนอื่นจะเต้นตามคุณผู้ชมครับส่วนนี้แอนิเมชันเปิดตัวคุณผู้ชมอ๋อได้แอนิเมชันเปิดตัวคุณผู้ชม อันนี้ก็คือแอนิเมชันเปิดตัวเวลาชนะ Booyah หรือว่าเข้าทีมคุณผู้ชมก็จะได้ตรงนี้ไป อันนี้คือท่านำก็คือจะเป็นท่าแบบว่าเต้นแล้วทุกคนเต้นตามคุณผู้ชม สวมใส่ อ๋อสวมใส่ชิ้นใดก็ได้อันนี้คือเป็นวงที่พื้นคุณผู้ชมครับก็คือแบบถ้าสวมใส่ไอ้นี่อยู่ไม่ว่าจะเซตใดก็ได้คุณผู้ชมก็จะมีวงนี้ขึ้นที่พื้นคุณผู้ชมเหมือนชุดเก่าคุณผู้ชมครับที่ว่าเคยมีสองชุดนะคุณผู้ชม คือเวลาใส่มันจะเปลี่ยนสีได้คุณผู้ชมโอเค ใช้โทเค็นแค่สี่ชิ้นชมเมื่อก่อนใช้ห้าชิ้นชมครับแต่ว่าโทเค็นหนึ่งชิ้นก็คุ้มแล้วชมได้ ตัว diamond ถึงสี่ใบชมครับสำหรับกิจกรรมนี้อยู่เจ็ดวันเลยชมก็น่าสนใจมากเป็นกิจกรรมที่ดูน่าสนใจที่สุดชมในบรรดากิจกรรมที่มาชมสามารถแปลงร่างได้ชมครับคือคิดว่าสีฟ้ากับสีแดงมันน่าจะเป็นสีที่แปลงร่างนะชมไม่ใช่สีที่ว่าเปลี่ยนตรงนู้นแน่เลยชมครับป่ะ ลองสุ่มร้อยดูชมครับ คือแบบถ้าเกิด จี เอ็ม ใจดีผมว่าทีแรกผมต้องออกครับชม ต้องออกอย่างน้อยหนึ่งอันนะชมครับโอ้โหเป็นรูปหมาป่าสีทองมาเลยโอ้โหกลายเป็นสีเงิน ตูมนั่นไงบอกแล้วชมชิ้นแรกมันต้องออกแล้วจังหวะนี้ออกชิ้นหนึ่งเปล่าหรือสอง ออกหนึ่งชม เออโอ้โหที่เหลือเกลือมาก คือแบบชิ้นแรกออกก็คุ้มแล้วชมก็คือออกชิ้นแรกก็คือได้แล้วตัวไดมอนด์สี่ใบชมที่เหลือก็ มาสุ่มกัน อะฮือ เอาของเกลือไม่เป็นไรคุณผู้ชมเราสามารถย่อยของได้กิจกรรมนี้คุณผู้ชมสามารถเอาของที่เราสุ่มไปย่อยได้คุณผู้ชมสามชิ้นต่อหนึ่งอันคุณผู้ชมก็คือว่าเราได้ของเกลือมาแล้วก็สามารถเอาของเกลือไปย่อยได้มาครั้งสุดท้ายสุ่มไป อะเฮือไม่มีความปราณีกับผมเลยคุณผู้ชม โอเคมีของเจ็ดชิ้นคุณผู้ชมผมก็จะย่อยทั้งหมดเลยคุณผู้ชมก็คือเลือกเร็วคุณผู้ชมครับก็คือมันย่อยได้หกชิ้นหมุนได้สองครั้งคุณผู้ชมมาจังหวะนี้ ขออีกสักหนึ่งโทเค็นแล้วกันอย่างน้อยได้ตั๋วไปไปสุ่มอย่างอื่นได้ อะเฮือไม่ปาณีกันเลยหรือ ไม่มีความปาณีคุณผู้ชมเลือกหมุนอีกคุณผู้ชมจังหวะนี้ มาครั้งสุดท้าย อะเฮือไม่ปาณีกันจริงคุณผู้ชมไม่ได้คุณผู้ชมโอ้โห เสียดายชุดนี้ก็สวยคุณผู้ชมก็ได้มานี่คุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมก็ได้ตั๋วมาสี่ใบคุณผู้ชมก็คือว่าถ้าเกิดเราสุ่มไปถึงสามถ้าเกิดเราได้มาสามชิ้นเราก็ได้ตั๋วยูโวคุณผู้ชมครับแล้วก็สี่ชิ้นคุณผู้ชมก็จะได้ชุดนี้ไปคุณผู้ชมใครอยากได้ชุดก็คือต้องเก็บให้ได้สี่ชิ้นคุณผู้ชมครับสำหรับชุดนี้คุณผู้ชม ก็ค่อนข้างน่าสนใจคุณผู้ชมครับหอคอยผู้กล้าคือเป็นชุดที่แบบว่าคือยังไงอะ มันเป็นชุดที่ตำนานแน่นอนคุณผู้ชมชุดที่เปลี่ยนสีได้คุณผู้ชมคือตอนนี้ใน Free Fire มีเท่าไหร่ สามชุดได้มั้งคุณผู้ชมเพิ่งจะมีแค่สามชุดคุณผู้ชมชุดเปลี่ยนสีได้ถ้าจำไม่ผิดมีแค่สามคุณผู้ชม ก็คือชุดที่สามารถเปลี่ยนสีได้สี่สีอะ ตอนนี้มีแค่สามชมนี่คือชุดที่สามชมก็ค่อนข้างน่าสนใจชุดนี้คือสวยมากชมถ้าเทียบกับตัวที่ผ่านมาชมก็ เป็นชุดที่แบบเออชุดนี้ออกแบบได้ดีชมก็นั่นแหละนะครับกิจกรรมนี้อยู่เจ็ดวันชมตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าจนถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมเหมือนกันชมครับซื้อหนึ่งคุ้มถึงยี่สิบแปดชมก็คือก็คือว่าได้หลายอย่างพอแฟชั่นสี่สีชมแล้วก็ได้ของพวกนี้คือบอกเลยว่าชุดนี้ค่อนข้างคุ้มชมส่วนนี้ก็คือ คัมภีร์ชม ตอนนี้มีขายแล้วชมก็คือว่าหลังจากที่แบบว่าเรานะครับ ถ้าเกิดใครที่แบบว่าคือเติมตอนนั้นไม่ทันเติมแล้วได้ชมตอนนั้นคือเติมแล้วได้ถ้าเกิดใครไม่เติมก็สามารถมาซื้อได้ชมคัมภีร์มูลค่าสามร้อยเพชรนะชมสามารถซื้อได้แล้วก็ มาสุ่มเอาชมผมขาดแค่ท่าอย่างเดียวเนี่ย นี่ชมชมแต่ท่ามันเท่มากดึงดาบมาชม เดี๋ยวผมโอ๊ยเจ็บ เดี๋ยวผมค่อยไปทำให้ได้ชมก็สำหรับท่านะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ผู้ชมครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยและถ้าเกิดใครที่มี ไอ ดี ไก่เอาพี่แต่ไม่รู้จะใส่ ไอ ดี ใครก็ใส่ ไอ ดี พี่ก็ได้ผู้ชมน้อง พี่ก็ยังรออยู่นะครับ ก็ตามนั้นชมไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ